ป๊าเรียกมาคุยอะค่ะว่าเฮ้ยถ้าไม่มีใครสานต่อฉันจะขายธุรกิจนี้ทิ้งแล้วนะทำไมถึงแบบไม่มีคนมาสานต่อลูกทุกคนก็บอกว่าเหนื่อย
ถ้าเราไม่รับต่อวันหนึ่งนายอ้วนจะหายไปนะเว้ยเรารับได้จริงหรอ เรารับได้จริงหรอที่นายอ้วนเย็นตาโฟถูกสร้างตั้งแต่รุ่นอากง มารุ่นป๊าสุดท้ายแล้วมาถึงรุ่นลูกบอกลูกไม่ทำ เคยคุยกับเฮียนะเฮียถ้าเราขายก๋วยเตี๋ยวต่อจากป๊าม้า เชื่อดิ ป๊าม้าเราก็คงยังเหมือนเดิมอ่ะ มันต้องมีวิธีอื่นที่มันดีกว่านี้
แล้วพอตอนหลัง4คนพี่น้องอะก็มาประชุมจะเอายังไงใครจะทำต่อใครจะไม่ทำแต่ทุกคนลงความเห็นว่าไม่ได้โต๊ะเก้าอี้ตัวหนึ่งอะต้องมี4ขาถ้าไม่ครบ4ขามันจะไม่ใช่นายอ้วน
เราอยากให้ของดีที่สร้างมาตั้งแต่บรรพบุรุษเราอะอยากให้มันยังคงอยู่ ส่งต่อเย็นตาโฟบะเต็งให้คน ทั่วประเทศไทย ให้คนทั่วโลกได้ลองทานนายอ้วนเย็นตาโฟบะเต็งสักครั้งหนึ่งในชีวิต
ว่าไงจะเข้าป่ะวันศุกร์อ่ะดูได้รถว่างก็จะไปอยุธยาแทน
ธุรกิจเนี้ยแบบ ใครจะรับต่อถ้าไม่รับต่อเนี่ยป๊าจะเลิกแล้วเพราะป๊าจะไปเที่ยว
ไม่ติดอะไรใช่ไหมล่ะ
นะครับก็เป็นจุดหนึ่งที่เราก็มานั่งคิดนะเฮ้ยเอายังไงต่อดีแล้วเราก็คิดเหมือนกันว่าเฮ้ยถ้าเราเข้ามารับต่อเราจะมาทำเหมือนป๊าม้าเราจะมายืนแทนป๊าม้าเหรอ แล้วเราจะมายืนแบบเนี้ยตลอด40ปีเหรอแล้วมันก็อาจจะไม่ใช่นะ
เขารู้แหละว่าลูกเขาไม่ได้อยากทำ แล้วเขาก็พูดว่าสรุปจะทำไหม ถ้าไม่ทำนะ วันที่ป๊าไม่ไหวป๊าพร้อมปิดเลยนะ แล้วป๊าไปเที่ยวแล้วนะ แล้วพวกมึงเอาไงต่อเรื่องของมึงเลยนะ มันมีแค่เหตุผลเดียวเลยอะที่เราคุยกับเฮียว่าแบบเอาไงดีวะ ถ้าเราไม่รับต่อ ป๊าน่าจะใจสลายนะ เรารับได้จริงเหรอที่นายอ้วนเย็นตาโฟถูกสร้างตั้งแต่รุ่นอากง มารุ่นป๊าสุดท้ายแล้วมาถึงรุ่นลูกบอกลูกไม่ทำ เรารู้สึกว่าเราต้องยอมไม่ได้ มันเหนื่อยมากแต่เราก็ มองกันว่าเราต้องทำระบบ เราต้องทำยังไงก็ได้ให้ร้านอยู่ได้โดยไม่มีเราทำยังไงให้ระบบลงไปดูแลร้านทำยังไงให้ระบบลงไปดูแลทีมงานของเราทำยังไงให้ระบบดูแลลูกค้าเราเป็นอย่างดี
เราอยากใช้ POS เขายังไม่พร้อมใช้ หรือว่าเราอยากให้เขากด iPad อันนี้บอกว่ากดไม่ทัน คือมันต้องปรับมันต้องจูนนะครับ แต่พอเราจะไปให้เขาปรับเลย เขาไม่มีทางปรับ เพราะเขายังไม่รู้เลยว่าเราเอาจริงหรือเปล่า
รับรายการมาเร็วข้าวข้างบ้านมาก่อนเร็ว
มันเปลี่ยนอะไรไม่ได้เขาขายมา10ปี20ปีเป็นใครเนี่ยเข้ามาแล้วจะมาเปลี่ยนทุกอย่าง มันก็แบบทำไมมันถึงทำไม่ได้อะเราอยากให้มันดีขึ้นไม่ใช่หรอแล้วทำไมมันถึงทำไม่ได้อะ ป๊าบอกไม่ได้ถ้าจะทำ ไปข้างนอก ก็เลยบอกได้ งั้นเดี๋ยวเราจะไปทำร้านข้างนอกและจะพิสูจน์ให้ป๊าดูว่าสิ่งที่เราคิดมันทำได้ เราไปถามคนรู้จักเราก่อน ว่าเนี่ยถ้านายอ้วนจะมาเปิดสาขาควรเปิดที่ไหนดี บางคนก็แบบ ขอโทษนะนายอ้วนเย็นตาโฟอยู่ที่ไหนหรอ เราก็เลยแบบ สิ่งที่เราคิด กับโลกความเป็นจริงมันไม่ใช่นี่หว่า คนไม่ได้รู้จักเรา ทำไงดีวะเนี่ย เอางี้แล้วกันในเมื่อคนไม่รู้จักเราต้องพาตัวเราเองไปหาคนให้เขารู้จักเราไปไหนดีวะ เราต้องออกอีเวนต์ ไปออกอีเวนต์แบบ2 week ป๊าป๊าไปยืนปรุงก๋วยเตี๋ยวกับนุ่น ป๊าป๊าก็จะมาประกบเราแล้วมาม่าก็จะอยู่ร้านคือเขาก็คงอยากจะระวังลูกเขาทุกๆ step เขาก็ไม่อยากเห็นเรา fail
จะเป็นห่วงเรื่องคุณภาพและการควบคุมดูแลทุกอย่างเลยฮะว่ามันจะดีหรือเปล่าอะไรหรือเปล่า
เรามาทำอะไรตรงนี้วะ เวลาเราทำงานแล้วมันล้าแต่มันไม่เจอโอกาสดีๆเราก็จะรู้สึกแบบนิดนึงอะในใจว่าแบบทำไมไม่มีโอกาสดีๆเข้ามาหาเราเลยวะ แต่เราก็ไม่ท้อเพราะเราแค่อีเวนต์แรกเองท้อได้ไง แล้วจนวันนั้นก็ไม่รู้ว่าวันฟ้าเปิดหรืออะไรก็มีนามบัตรใบหนึ่งยื่นมาให้เราว่าสนใจไปเปิดที่นี่ไหมคะ สาขาที่นายอ้วนได้เปิดคือสาขาเซ็นทรัลแอมบาสซีนั่นคือสาขาที่2ที่เกิดขึ้น นายอ้วนจะโตได้เนี่ยต้องโตด้วย product ก่อน ไปเปิดสาขาที่ไหนก็แล้วแต่บนโลกใบนี้ต้องได้รสชาติเดียวกับที่กินที่เสาชิงช้านี่คือโจทย์เราถ้าเราตีโจทย์นี้ไม่ได้เปิดสาขาไม่ได้ ยากค่ะ แต่มันก็ไม่ได้ยากเกินเอื้อมเราโชคดีว่าน้องคนที่3จบเชฟ นัด ทำยังไงก็ได้เว้ยเราต้องผลิตซอสเพราะแต่ก่อนเป็นซอสปรุงสดใส่ซอสเสร็จใส่น้ำตาลใส่พริกใส่น้ำปลา เราจะทำอย่างนี้ไม่ได้เว้ย
สมัยก่อนนะคะป๊าปรุงก๋วยเตี๋ยวแบบสด การปรุงสดแบบเนี้ยมันทำสาขาไม่ได้นะ การเปิดสาขาพนักงานเราปรุงอ่ะจะต้องปรุงให้เหมือนที่ป๊าปรุง เราใช้ความรู้ในการเชฟคือแบบมาถึงไฟแรงมากฉันจะต้องใช้อุปกรณ์วิทยาศาสตร์ใช้เทคโนโลยีเข้ามาช่วยพอรุ่นเก่ากับรุ่นใหม่มาเจอกันนะคะ ความเห็นไม่ตรงกันบ้างแต่เราก็เหมือนว่ารับฟังกันแล้วค่อยๆปรับ มันมีความกดดันจากป๊าที่แบบว่าเราจะทำได้ดีไหมจะทำได้ดีเท่ารุ่นเขาไหม เราจับมือป๊าบอกไม่ได้เราต้องมาคิดสูตรด้วยกัน ใช้เวลาในการคิดสูตรซอสสำเร็จรูปอะค่ะ1ปีในการวิจัย การที่โดนัทเข้ามาสานต่อเป็น Gen 3อะค่ะโดนัทอยากนำความภาคภูมิใจของอากงด้วยในการคิดสูตรบะเต็งที่อากงอะนำมาใช้กับเย็นตาโฟแล้วก็เกิดการเข้ากัน เย็นตาโฟของนายอ้วนเย็นตาโฟอะมีเอกลักษณ์คือความหอมของบะเต็งจะมีความกลมกล่อมของบะเต็งอยู่ในนั้นแล้วก็มีพริกสดแล้วก็มีกากหมูกระเทียมเจียวและสูตรซอสที่เป็นสูตรซอสเข้มข้นของนายอ้วนค่ะเป็นสูตรเฉพาะของเราที่กินที่ไหนก็ไม่เหมือนที่อื่น เย็นตาโฟที่อร่อยคนจีนสมัยก่อนเขาเรียกว่าเครื่องถัง เครื่องถังคือจะมีปลาหมึกแช่เลือดเต้าหู้ลูกชิ้นที่เป็นองค์ประกอบของเครื่องถังที่ต้องมีในเย็นตาโฟความยากอะลูกชิ้นทุกอย่างที่ใส่ลงไปในชามหนึ่งชามค่ะต้องอร่อยทุกอย่างเราต้องมีแบบจุดพีคของลูกชิ้นแต่ละตัว character ของแต่ละตัวไม่เหมือนกัน
จึงเป็นที่มาว่าทำไมเราต้องคิดซอสเอง คิดตัวลูกชิ้นเองเป็นของเราเอง ลูกชิ้นที่เราอยากได้ ลูกชิ้นที่เราอยากกิน ลูกชิ้นที่เราอยากเสิร์ฟให้กับลูกค้า มันดีได้มากกว่านี้ แต่ในเมื่อถ้าเกิดว่าเราซื้อคนอื่นมา มันไม่สามารถพัฒนาอะไรได้ แต่ถ้าเกิดว่าเราทำเอง เรารู้ว่าสเปคไหนที่เราอยากกิน สเปคไหนที่เราอยากเสิร์ฟให้ลูกค้าเรา
เป็นลูกแล้วแต่ว่าเล็ก เอาใหญ่เลย
คนที่จะบอกว่าขายได้ ขายไม่ได้ ยังไม่ได้ปรับอีก ยังไม่ได้ปรับอีก คือป๊าป๊า
อย่างใหม่ๆเริ่มใช้เครื่องจักรเข้ามาเนี่ยไอ้ลูกชิ้นอ่ะมันจะนิ่มไปจืดไปอะไรเงี้ยเราต้องคอยมาปรับอีกทีหนึ่งเพราะเราชิมอยู่ทุกวันถ้าเป็นเรารู้ทันทีฮะเราจะรีบเข้าไปเคลียร์เลย ก็การผลิตก็ลูกๆก็ช่วยกันทำให้ หลังๆจับจุดได้อะไรได้ก็ผมก็ดีแล้วล่ะก็คงมาให้เขาเดินต่อเลย
วัตถุดิบในอ้วนทุกตัวนะคะ ไม่มีกระบวนการใส่สาร เราจะพยายามใช้เครื่องจักรใช้เทคโนโลยีต่างๆเข้ามาเพื่อทำให้อายุของวัตถุดิบเนี่ยสามารถเก็บแล้วสามารถส่งถึงสาขาได้ แล้วก็เริ่มไปที่ Emquartier เริ่มมาอมรินทร์เริ่มกระจายเข้าห้างต่างๆ เราอยู่ในห้างมาสักระยะหนึ่ง เราก็เริ่มเปิด stand alone เราได้โอกาสดีๆจาก Minor
โอเค มาแล้วนะคะออเดอร์แรกนะคะ ลูกค้า LINE MAN แล้วก็มีออเดอร์ที่ร้านมาแล้วป้าเดี๋ยวเรามาทำกันประเดิม
พอรุ่นลูกมาสานต่อเนี่ย ก็เหมือนกับเป็น ไฟสปอตไลท์แหละ ให้ฉาย สวัสดีครับ ซึ่งผมเองก็ไม่คิดว่าจะได้ขนาดนี้ ซึ่งตอนนั้นน่ะในวงเสาชิงช้าด้วยกันน่ะก็รู้จักเรา แต่ถ้าไปข้างนอกเนี่ยถามรู้จักนายอ้วนไหมก็ไม่ค่อย แต่ตอนนี้ไปไหนมีแต่คนทัก ซึ่งลูกๆทำมาได้ขนาดนี้ผมพอใจนะ อย่าไปว่าตัวเองจะต้องเป็นที่หนึ่งหรืออะไรเงี้ยแค่ให้เราได้เติบโตได้ตลอดเวลาดีกว่า
เราก็ยังสนุกกับสิ่งที่เราทำแล้วเรารู้สึกผูกพันกับสิ่งที่เราทำ เรารู้ว่าเราทำเพราะอะไรตั้งแต่ปีแรกยันปีนี้ ผมว่านายอ้วนก็คือนายอ้วนครับสูตรที่เขาส่งต่อกันมาครับอันนี้มันก็คือความขลังอันนึงที่แบบ มันเป็นตำนานที่หาซื้อไม่ได้ เรารู้สึกว่าเราให้ใจในธุรกิจนี้ ทั้งเราเองพนักงานเองแล้วเรามี mission ร่วมกันครับคือเราต้องการทำให้คนทั้งโลกนี้ได้ชิมเย็นตาโฟสักครั้งในชีวิตให้ได้มากที่สุด แล้วก็เราอยากทำเมนูเย็นตาโฟนะครับให้เป็นเมนูที่คนไทยภาคภูมิใจและต่างชาติมาต้องมาชิม ผมว่าทุกวันนี้ที่เราโตมาได้เพราะเราเป็นครอบครัวครับเราช่วยกันเราสามัคคีกันแต่วันนี้เราแบ่งกำลังพลในการช่วยกันดูแลน้องคนที่2ก็ดูโรงงานน้องคนที่3คือคิดค้นสูตรและ R&D น้องคนที่4การเงินและบุคคล
นายอ้วนไม่ใช่ใครนายอ้วนมันคือคำว่าเรา เราในที่นี้คือนายอ้วนจูเนียร์เอง พนักงานของนายอ้วนทั้งหมด กว่า200กว่าชีวิต ลูกค้าของนายอ้วนทั้งหมดที่ทานเราในแต่ละสาขา รวมกันจนมาเป็นนายอ้วนในวันนี้ ไม่ว่าขาดกลุ่มไหนกลุ่มหนึ่ง มันคงมาแบบเนี้ยไม่ได้